เผยสเปคล่าสุด OPPO Reno เจ็ด Series ใช้ชิปรุ่นพิเศษ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Max พร้อมจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ บนบอดี้สุดบาง ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟน OPPO Reno เจ็ด Series ถูกเผยมาให้เห็นก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย OPPO Reno เจ็ด Series จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ โมเดลคือ Reno เจ็ด เอส อี Reno เจ็ด Reno เจ็ด Pro และ Reno เจ็ด Pro Plus โดยรุ่น Reno เจ็ด Pro Plus จะมีบอดี้บางเพียง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ใช้ชิปประมวลผลรุ่นพิเศษที่มีชื่อว่า Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Max จากทาง MediaTek ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ส่วนในรุ่น OPPO Reno เจ็ด Pro จะมีบอดี้บางเพียง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบ วัตต์ และในรุ่น OPPO Reno เจ็ด จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย จากทาง MediaTek กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เท่ากับรุ่น Reno หก Pro แต่จะมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์แทนครับ โดยทั้ง สาม รุ่นจะมีหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปอะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ